ศรีสุข แม่ศรีสุขลงมาเดินแล้ว ใส่เสื้อเหลืองซะด้วยกางเกงขาว วันนี้อากาศที่นี่ดีครับ ลมแรง หลังแม่คดเยอะเลย ครับ ขอบคุณนะฮะ เขาชูนิ้วให้เงียสู้
ฮะ
เขาชูให้เงียว่าเงียสู้มาก ผู้หญิงอ่ะ
ใครบอก
นั่นไงวิ่งอยู่นั่นไง
ผู้หญิง
เขาชูนิ้วอย่างเงี้ยสองนิ้วให้เงีย
ฉันไม่เห็น
ก็เงียมัวแต่มองรองเท้าเงีย ไอ้คนชื่อเสียงดังชื่ออะไรวะลืมแล้วชื่อเม้งหรือชื่ออะไร
ชื่ออะไร ชื่อ
จำชื่อไม่ได้ที
ดังชื่ออาเต็ก
ฮะ ฮะ
เต็กเต็ก
ไม่ใช่เสียงดังๆ
ก็ไอเต็กไง
ไอ้เต็กมันสูงลิ่วเลย
แล้วยังมีใครเสียงดัง
ที่เมียมันสวยๆที่มาบอกเมียสวย
อ๋อ
ที่เมียมีวาสนา
อะไรวะไอเต็กไอเต็ก
มันชื่อเม้งอ่ะชื่อหรือ
ไม่ใช่ไหม ว่า
ว่าไอ้ห่ากูจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวนี้สมองกูแก่ขนาดสู้แม่กูไม่ได้เนี่ย ฮะ เดี๋ยวนี้แย่ว่าความจำชื่อคนอื่นไม่ได้ ไอ้แม่กับจำได้
แกง
เก่ง
สู้ๆ
นี่เขาไปผ่าตัดหลังมา
ไป ที่นั่นนะยังสมุนไพรไปถึงหรือยัง
ยังอีกไกล
ไป
ไม่ถามอาเจอ่ะ
เขายังไม่ไปเพิ่งมา
ต้องมาเนี่ย
เขาไปผ่าตัดหลังมา
อ๋อเหรอ
เออ
หลังเป็นอะไร
ผ่าเนื้องอกข้างหลัง
อ๋อ
ไม่ใช่ผ่าหลังเนี่ยวัน
เย็บขาไปเย็บไปกี่เข็ม
เย็บกี่เข็ม ฮะ
12 แสน
12อ่ะ เย็บ12เข็ม
ขาเนี่ยใหญ่มากเลย เนี่ยน่องนี่ใหญ่ขนาดนี้เลย
ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เนื้องอกเขาอ่ะ ฝ่ามือ
ให้ดูผอมลงว่ะ
เขาบอกดูผอมลงแม่บอก
แล้วผ่ามากี่วันน่ะ
ไม่หอม นั่งอยู่ที่บ้านนี่ไงในอาทิตย์เนี่ยอ้วนขึ้นเนี่ย
เขาบอกนั่งอยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งอ้วนขึ้นตั้งเยอะ
ไม่ดูผอมลง
ไม่เชื่อเนี่ย
ผอมลง
เขาบอกใส่เสื้ออย่างนี้เลยดูผอมมั้ง
ดูข้างหลังอ่ะข้างหลังมีเอว
อ๋อมีเอวมีสะโพกแล้วก็บอกตอนเนี้ย
เดินแล้วเป็นไงเจ็บปะเปล่า
เจ็บไปเด็กเขาถึงเดินช้าๆ
ค่อยๆโดนแต่ไม่
ค่อยๆเดิน
เยอะก็หน่อยจะเฉียดกินหัว
อ่า ผ่าตัดใหม่ๆถนอมหน่อยนะเว้ย หรือเปล่ารู้จักถนอมก่อน
ที่นี่ก็มีกิจการทางน้ำนะ แต่ไม่เหมือนกับทางบึงน้ำหนองบอน บึงน้ำหนองบอนมีเล่นเรือใบ มีพายเรือคายัก แต่นี่ที่นี่ไม่มีที่นี่มีแต่เรือเป็ด ต้องมาเช่าเรือที่นี่50 บาทนะฮะ ต้นแล้วเขาที่นี่เพาะเก่งจริงๆนะ ต้นเล็กๆแล้วเดี๋ยวก็โตขึ้นก็สวยเพาะออกมา ต้นอะไรกันมัน ลมเป็นไง ลมดีไหมลมแรงไหม
ลมใช้ได้
รู้สึกลมมาจากด้านหลัง ข้างขวามั้ง ดูใบไม้ปลิวอย่าง อันนี้ใส่ต้นดอกกระเจียวมั้งที่ใหญ่ๆโดดๆเนี่ย
ไม่รู้ดอกอะไร
เนี่ยที่ชูมาดอกเดียวโดเดเนี่ยใส่ดอกกระเจียว อันนี้น่าจะเป็นดอกกระเจียว
มาปลูก
ใช่ไหมดอก หรือว่ามันพันธุ์เดียวกันไม่ใช่คนละพันธุ์เนี่ย
อ้าวป้า
คนละพันธุ์ ไอ้นี่อายุยืนนะพูดถึงมาแล้วมา
อ้าว
เขาบอกเราถามหาไอ้คนชื่อหัวเสียงดังเขาบอกไอ้เต็กเต็กเราบอกไม่ใช่เต็ก
ดีมาก
มาเจ๊มาเจ๊
ไหนอ่ะไหนที่ให้ผมอ่ะอ้าวหายไปแล้วหายไปแล้วกำไรทองไปไหน
เอาเก็บไว้ละ
เก็บแล้ว
ไหนบอกจะให้ไง
เขาบอกเจออีกแล้วเดี๋ยวกลัวหลุดไป
เอาไว้ก่อน
หลานเขย
เอาไว้ก่อน
ผมเป็นหลานเขยแล้วนะนี่ลูกสาวสวย ก็เลยเรียกป้าแล้วไง
<laughs> เอาเลยเอาเลย ไอ้นี่
นานแล้วไม่ได้เจอตลอด
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ควงเด็กแล้วเด็กไปไหน
อ้าว
ก็ ป้าคิดอย่างนี้ได้ไงก็ คุย
แล้วบอกจะมาเป็นหลานเขยเอ้ยจะมาเป็นลูกเขย
เออ เออแล้ว
ลูกเขยคุยเด็กได้ไงคุยเด็กไม่
แต่
เออ
ได้
นี่ไงเราต้องทิ้งเด็กหมดเลยไง
ควงสะ เนี่ย
ลองทิ้งทุกอย่างกันเนี่ย
ทิ้งที่ไหนกูต้องแวบๆเนี่ยไป
เออไม่เอาแล้วไปดีกว่าไปแล้วป้า
เออโชคดีโชคดีโชคดี
รู้ทันนะเนี่ย
อ่า
มาดินะ
อืม
มีลูกสาวสวยสองคนนั้น
เนี่ยเขาชื่อเป็ด
ก็ใช่เลย
เออทำไมจำไม่ได้วะ
อามาตอนแรกบอกวัวเฮอผมบอกไม่ใช่
ไอ้นั่นชื่อหัว อ่าหัว
เฮียตุ้มจูนะอาม่ากุยหัวหอกินนี่กุยหัว
เก้าเกาจับ
อ๋อเก๋าเจ้าพอดี <laughs> ไม่น่าก็บอกนี่90บอกเออไม่น่าจะถึงนะอีบอกไม่ถึงเหรอบอกงี้เดี๋ยวมาถามเขาใจ
ครับ เออขอบคุณขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แข็งแรงแข็งแรงนะ
เออกินเกียร์
มาบอกไม่น่าถึงทำไมว่า ต้องเดินมาถามเงีย เขาเต้นอยู่ข้างในนู่น
อ๋อ
เขา
วันนั้นตรงนั้นเขาก็ให้
นั่นน่ะเขาเดินมาถามเลยก็นั่นน่ะ
อาชีพให้วันนั้นก็ฟังวันนั้นไอ้ เล่นเล่นอะไรเขาให้อาชีพมาถาม
อ๋อเล่นกระบอง
เออ ก็ถึงรู้จักอาชีพมันเนี่ย
ถึงบอกลงเขาลงทุนเดินมาหางีเลยเขาบอกเป็นไปไม่ได้ว่างี90เขาไม่เชื่อเขาสงสัย ไอ้เพื่อนบอกเนี่ย90ไอ้นี่บอกเป็นไปไม่ได้ เนี่ยดังมากเลย คนเสื้อเหลืองนี่ดังมาก อืม <coughs> อืม ดังจริง
เดินไกลอ่ะ
ๆยังไม่ไกลเลย
อะไรสุดตรงนั้นมาถึงนี่แล้วเหรือไง
โอ้ยเดินจากตรง ไม่เท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ
ไม่เท่าไหร่ วันนี้เดินใช้ได้เว้ยเดินเยอะเว้ยวันนี้ แต่ก็ถามว่าเดินเยอะกว่าเราบอกไม่เยอะ เอาให้สุดนั่นเลยเดีย ฮะ
เอ้ยผู้หญิงคนหนึ่งนั่งรถ วีลแชร์
ทำไม
มันไปผ่าตัดแล้วไม่เจอหน้าเลย
มันก็พักฟื้นแล้วมึง
ฮะนานแล้วนะ
จับไปแล้วรถ
เออมัน ผ่าตัดอะไรของเขาไม่รู้ อืม อืม เดินไกลนะปอง
ใช้ได้
ฉันดูก่อนว่าฉันเดินไกลแค่ไหนโอ้ไกลนะ
เดินเกือบ10 นาที